สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่ผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมครับย้ำเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละสามคู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยพักยกเจ็ดสิบเจ็ดตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับไฮไลท์วันนี้ก็เป็นฟุตบอล โลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสามนัดที่สี่นะครับไปเริ่มที่เวลาหกโมงเย็นครับในกลุ่ม บี นะครับเกาหลีใต้จ่าฝูงจะเปิดบ้านเจออิรักรองจ่าฝูงทั้งสองทีมมีเจ็ดแต้มจากการชนะสองเสมอหนึ่งเหมือนกันนะครับเกาหลีใต้เกมล่าสุดบุกชนะจอร์แดนมา สองศูนย์ ครับทีมชุดนี้ไม่มีซนเฮืองมินนะครับแต่ว่าแกนหลักที่เหลือควางอินบอมอีเจซุงอีคังอินควางฮีชานเนี่ยพร้อมลงเล่นนะครับในขณะที่อิรักเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะปาเลสไตน์มา หนึ่งศูนย์ ครับมีอาลียาซิมอิบราฮิมบาเยสกองหน้าเป็นไอมานฮุสซีนนะครับกองหน้าตัวเก่งเจอกันหนล่าสุดคือบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกเสมอ ศูนย์ศูนย์ บ้านเกาหลีใต้เกมเยือนเกาหลีใต้บุกถล่ม สามศูนย์ นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองเกาหลีใต้เป็นต่อค่อนข้างเยอะนะครับเอาง่ายๆเกาหลีใต้เนี่ยแม่นัดที่แล้วถือว่าทำได้ดีเกินคาดครับเกมนี้ดูเหนือกว่าอิรักพอสมควรแต่อิรักเองก็เหนียวแน่นนะครับการที่เกาหลีใต้จะยิงอิรักขาดถึงสองประตูคือผมมองว่าก็ไม่ง่ายครับน่าวัดใจอิรักนะครับมองว่ามีลุ้นสู้ได้สนุกแพ้เต็มที่ประตูเดียวไม่เกินนี้ครับคู่นี้วัดใจอิรักครับคู่ต่อมาเวลาสามทุ่มนะครับไปที่กลุ่ม เอ อุซเบกิสถานจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอ ยู เอ อี อันดับสามอุซเบมีเจ็ดแต้มชนะสองเสมอหนึ่งมาเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมออิหร่านมา ศูนย์ศูนย์ นะครับแน่นอนแกนหลักก็โอตาเบกชูคูรอฟมีอับบอสเบกเฟซูลาเยฟนะครับกองหน้าเป็นเอลดอร์โชมูโดรอฟครับในขณะที่ ยู เอ อี มีสี่แต้มจากการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเกาหลีเหนือมา หนึ่งหนึ่ง นะครับมีบรูโน่อาลีซันเมนนะครับอับดุลลาชูฮาวกองหน้าเป็นไคโอคันโดครับเจอผลล่าสุดคืออุ่นเครื่องสี่ปีก่อนอุซเบเบียดชนะ สองหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมอุซเบกิสถานเป็นต่อนะครับแม่อุซเบนี่นัดที่แล้วได้เปรียบตัวผู้เล่นในการเจออิหร่านแต่เอาชนะไม่ได้ครับเกมนี้เล่นในบ้านแม้ว่า ยู เอ อี ก็ดูเหนียวแน่นแต่ว่า น่าวัดใจอุซเบในบ้านดีกว่าครับพี่เจนมองว่ามีโอกาสสูงจะเปิดบ้านเบียดชนะเก็บสามแต้มคู่นี้เชียร์อุซเบกิสถานครับปิดท้ายที่เวลาตีหนึ่งตรงนะครับไปดูในกลุ่ม ซี ครับซาอุดิอาระเบียอันดับสามจะเปิดบ้านเจอกับบาเรนอันดับสี่ซาอุมีสี่แต้มจากการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเท่ากับบาเรนเลยนะครับซาอุเกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านกับญี่ปุ่นมาศูนย์ต่อสองถือว่าค่อนข้างเสียหายเลยนะครับคืนวันนี้เนี่ยโรเบโตมันชินีนะครับก็มีผู้เล่นแกนหลักอย่างซาเลมอัลดาวซารีชาเล่อัลเชลี่นะครับกองหน้าก็ฟารัสอัลบูไรคานพวกนี้ครับในขณะที่บาเรน เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมออินโดนีเซียมา สองสอง นะครับมาตีเสมอเอาในช่วง เก้าสิบ บวก เก้า เลยนะครับดาแกนทารายิตกุนซือชาวบอสเนียครับมีโมเมดมาฮูนนะครับนัดที่แล้วยิงสองลูกอาลีมาดานกองหน้าเป็นโคเมลอัลอัสวัตนะครับเจอหนล่าสุดคือกัฟครับรอบชิงชนะเลิศเมื่อห้าปีก่อนบาเรนชนะ หนึ่งศูนย์ คู่นี้ตามหน้าเสือเขามองซาอุดิอาระเบียเป็นต่อแต่ดูแล้วเนี่ยแม่ซาอุนัดที่แล้วพอไปแพ้ญี่ปุ่นเกมนี้จัดหนักแน่นอนครับพี่เจตมองว่าบาเรนไม่ถึงกับเหนียวแน่นนักเกมแบบนี้ประตูแรกมาไวน่าจะไหลครับซาอุจะเปิดบ้านยิงขาดถึงสองประตูได้ครับสรุปสามคู่นะครับชอบไปที่อิรักอุซเบกิสถานและซาอุดิอาระเบียครับเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมพักยกเจ็ดสิบเจ็ดอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซก้อยครับสวัสดีครับ